อืมก็เหมือนเต็มนั่นแหละขาดแค่คนเดียว เด็กเด็กเด็กเก่าแค้นพี่อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
Prevent all enemies from planting a bomb.
เจอกี่ตัวกี่ตัวเลยนะ
เอ้า
กลางสอง
บน
กลางไปไหน
บนมีขึ้นเบียงบนขึ้นเบียง
โอ้ไอ้นั่นมาเดี๋ยวปาล์มปาล์มมา
ปามาด่วนเลย
ห้องไหน
บ่อมีบ่อมีกายบ่อมี
ร้อยห้า พาร์ทหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
แสงแสงแสง
Enemy down.
พี่วางครับพี่วางพี่วางสอง
กายขึ้นเบียงด่วนๆเลย
ขึ้นแล้ว
กันไม่ทัน
อ้าว ไม่ทันแล้ว
เซิร์ฟอะไรพี่
บนบนบน
บนบน ใต้เบียง
โอ้ยไม่ตาย
You lose.
อุตส่าห์เก็บทั้งสามเยอะ นิวเสือกหลุด
แล้วห้องไหนไหน
ห้องห้องเต็ม
กลางล่างกลางลง
หนึ่งหนึ่งอะไร
กองหมูกองหมูกองหมู
มาอะไร
เอา
เอา
โทษว่ะ
ครบแล้วไม่ใช่เหรอห้าห้า
You win.
ครบแล้วครบแล้วเมื่อกี้มันออก
อ๋อ ตอนนี้ซ้อมทีมมันเหรอ
เปล่าอ่ะ
กลางดันมาตัว
บนบนโล่งอ่ะ
เล่นช้า
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วมีตัวหนึ่ง
เอาเคลียร์หน่อยเอา
ใต้เบียงใต้เบียง
ล่างล่างเห็นป่ะล่างเห็นไกล
ล่างล่างไม่มีเลย
ล่างมาแล้ว
Enemy down.
เชื่อเอ้ยลม ล่างเจ็บอะ
วางละ
A time bomb is placed in position.
เข้าไว้นะเข้าไว้นะ ทำไมน่าจะเดินคู่เหลือสองคนอะ
You lose.
ปาล์มปาล์มจะเล่นหรือเปล่า
เล่นเล่นรออยู่
เดี๋ยวรอรอรอจบ เดี๋ยวพี่ให้
Enemy down.
ขึ้นเบียงตัวหนึ่ง
เบี้ยง
Affirmative.
ขึ้นเบียงไปอีกตัวแล้ว
ใต้เบียงใต้เบียง เบียงยังไง
บ่อบ่อพี่บ่อ
โหโดนแฟดโดนแฟด ดีนะมันโดดเข้าไป อยู่ไหน
สไลด์สไลด์
You win.
น่าจะบนนะ
บนบนบน
บนบน
ควันมาแล้ว ใต้เบียง
ล่างเนียนปาดแล้ว
Man down.
ล่างล่างขึ้นไดไปแล้วไดกลาง เบียงระวังเบียงอย่าออกไปเยอะ บานอะ ทำล่างแล้ววางล่างแล้ว
A time bomb is placed in position.
ปุ้ง
You lose.
ถ้าเราคลองกลางได้มันจะเล่นง่ายมากอะ
มันดันบนแล้วตัดกลางเอาปะ
ล่างมา
ไกลสองเลยมีควันปิดแล้วอ่ะ
Enemy down.
แฝงอะ
เฮียเสียง เจ็บ ทำบนมีเจ็บกลางเจ็บนะ ได้เบียง
โยกขึ้นบนแล้วมั้งเนี่ย
เบื่อใช่ป่ะ เต็มเต็ม
A time bomb is placed in position. You lose.
เดี๋ยวเล่นล่างเองเล่นล่างเองเล่นล่างเอง
ซากตัวหนึ่งถอดเสื้อ
บนบนไปแล้ว
Man down. Man down.
เบียงเฮีย
บ่อนะกาย
ซากตาย
แสงว่าดูให้หน่อย
เนินวิ่งกลับมาเกิดสไนป์ใต้เบียงใต้เบียงใต้เบียงกล่องกล่องกล่อง
You win.
ไอเบียง
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire! Fire in the hole!
Enemy down.
บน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 
Fire in the hole! Fire in the hole!
เหมือนจะบนไวอะปิดปิดหน้าหน้าบนแล้วเนี่ย
สไนป์อยู่
เบียง
เบื่อเนี่ยพวกเล่นไม่ออนทีเอสกูจะด่าให้
ใครไม่ออนทีเอส
คนไอเอ็กเพรสโซเอ้ยไม่ใช่อีพิโซด
ตามดอกอะ
ไม่ใช่ดาวดาวดาวเขียว
ได้ดูรายชื่อยังติดป่ะรายชื่อแข่งออฟไลน์อะไรติดป่ะ
ออนไลน์ไหมเหรอ
ติดป่ะ
ไม่รู้เออน่าเจอนะน่าเจอนะเดี๋ยวสไนป์
ตัวไหน
เออสวย
You win.
บนบนน่าจะไม่เห็นมาเลย
บนบนบนมาแล้วมาแล้วบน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 หมดบนหมด
Man down. Man down.
You lose.